ไอ้คำว่าเกินเยียวยาที่คุณสุชาติเนี่ยกล่าวหาดิฉันเนี่ย มันอะไรมันเกินเยียวยาคะดิฉันทำงานดีจนเกินเยียวยาหรือว่าหรือว่าในประเด็นไหนดิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันข้อมูลมาแล้วก็เอามาตีแผ่ให้กับผู้ประกันตนได้รับรู้รับทราบว่าสำนักงานประกันสังคมเนี่ยใช้เงินของผู้ผู้ประกันตนยังไงดังนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าสิ่งที่ดิฉันทำเนี่ยมันเพื่อประโยชน์ของผู้ประกันตนเพื่อประโยชน์ของสาธารณะไอ้คำว่าเกินเยียวยาที่คุณสุชาติเนี่ยกล่าวหาดิฉันเนี่ย มันอะไรมันเกินเยียวยาคะดิฉันทำงานดีจนเกินเยียวยาหรือว่าหรือว่าในประเด็นไหนดิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็คือถ้าไม่ได้ไร้เดียงสาทางการเมืองจนเกินไปนะคะเราก็คงจะเห็นแล้วว่าองค์กรตรวจสอบของประเทศไทยเนี่ยมันมีปัญหายังไงถามพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในตลาดเนี่ยทุกคนก็สามารถตอบได้หมดว่าองค์กรตรวจสอบในประเทศไทยเราเนี่ยถ้าดิฉันยื่นเรื่องไปวันนี้นะคะอีกเจ็ดปีจะได้พิจารณาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ดิฉันทำได้ในวันนี้เลยก็คือเอาข้อมูลมาตีแผ่ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับรู้แล้วก็หูตาสว่างว่ามีใครเนี่ยทำอะไรกับเงินของพวกเขาบ้างทุกช่องทางที่ดิฉันทำได้ดิฉันเอาหมดเลยค่ะตอนนี้อยากเห็นคนติดคุกเหมือนกัน
เหมือนเดิมว่าเขาฟ้องปิดปากเรา
การข่มขู่เนี่ยมันมันทำได้หลายแบบนะคะคือการข่มขู่สมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีอ่ะให้คนมาตามเนาะมาข่มขู่ด้วยวาจาข่มขู่ด้วยการกระทำมาทำร้ายร่างกายมาทำรถนู่นนี่นั่นเนี่ยแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยมันก็มีรูปแบบการข่มขู่คือการการฟ้องแบบ สแลป หรือฟ้องเพื่อให้หยุดการกระทำฟ้องเพื่อให้ปิดปากนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยคนที่มีอำนาจหรือว่าคนที่มีต้นทุนทางสังคมเนี่ยก็ก็ก็ใช้กันเป็นปกติก็ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนตัดสินใจกันตัดสินกันเอาเองค่ะว่าว่านี่คือการฟ้องปิดปากหรือไม่
เขาบอกว่าเขาฟ้องเราเป็นเคสแรกด้วย
ตลกแล้วค่ะไปลอง search Google ดูได้ค่ะว่าไม่ไม่ใช่เคสแรกแน่นอนนะคะเอ่อจำได้ว่าในอดีตเนี่ยก็มีการฟ้องเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เท่าที่ฉันเคยอ่านข่าวเนาะในเรื่องในเรื่องที่เออน่าจะคล้ายๆหมิ่นประมาทเหมือนกันแล้วก็เคยโพสต์ว่าจะฟ้องเอ่อประชาชนที่สนับสนุนพรรคประชาชนเนี่ยที่เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์อีกยี่สิบคนก็อาจจะเป็นนะคะ ปกติวิสัยของท่านหรือเปล่าที่ทำแบบนี้เป็นปกติไม่รู้เหมือนกันว่าเก้อหรือไม่เก้อนะคะแต่ก็คิดว่าคงร้อนรนมาก
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า